Damn. Damn.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆผู้ประกอบการวันนี้ได้รายงานมาฉบับหนึ่งของบริษัท Brightfield Group เป็นวิจัยตลาดเกี่ยวกับอาหารกัญชาในอเมริกานะคะ ซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะใช้เรียกอาหารกัญชาว่า cannabis edibles เราไปดูกันนะคะว่าเขาทำวิจัยกันยังไงนะคะ เขาก็ทำการสำรวจคน สามพันห้าร้อย นะคะที่เป็น user นะคะที่เคยบริโภคอาหารกัญชา โดยที่อายุนะคะ ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไป เขาก็ทำการสำรวจในหลายๆมลรัฐนะคะที่เปิดเสรีกัญชาแล้ว เราก็มาดูกันนะคะ ผลสรุปเป็นไง ผลสรุปนะคะ เบื้องต้นเลยเขาบอกว่าอนาคตกัญชานะคะที่มาทำอาหารเนี่ยค่อนข้างสดใสนะคะ โดยที่คาดว่านะคะ อีก สาม ปีข้างหน้าคือ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะคะ ตัวเลขมันจะกลายเป็น โอ้ หมื่นล้านนะคะ สิบ billion นี่คือหมื่นล้าน โอเค อันนี้นะคะก็พบว่านะคะ อ่า เฉลี่ยนะคะ เฉลี่ยของ อ่า pack size ที่มีกัญชาเนี่ย จะมี จะ จะมีที่ หนึ่งร้อย มิลลิกรัม เป็น standard dosage อ่า นะคะ ในแต่ละแพ็ค อันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ แล้วก็เขาพบว่ามีถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ที่ใช้ pack size นี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อ่า อ่า อันนี้เป็นเรื่อง consumer เขาก็ไปทำการสำรวจแล้วก็สรุปมาว่าผู้บริโภคที่บริโภคอาหารกัญชาเนี่ยนะคะ เขามีจุดประสงค์อยู่ สาม แบบในการเลือกสินค้านี้นะคะ อันที่หนึ่งคือ Daily Pain Attacker ก็คือเป็นผู้บริโภคที่แบบเหมือนกับเขาทำงานนะคะ ที่ต้องแบบอาจจะกระแทกหรือยกของแบกของอะไรเงี้ย คือมันจะปวดตลอดเวลาต้อง ต้องเผชิญกับความปวดนะคะ อาจจะเป็น อ่า อาชีพของเขา ซึ่งเขาก็จะใช้ อ่า อ่า หรือบริโภคนะคะ อาหารเนี่ย ห้า ถึง อ่า เจ็ดวันเลยนะคะ ต่อสัปดาห์นะคะ ทีนี้เนี่ย อันที่สองวัตถุประสงค์เลยนะคะ ที่เขาเอ่อเลือกใช้นะคะ ก็คือเพราะว่าอยากจะตื่นค่ะ เวกนะคะ ก็คือหลังจากตื่นแล้วเนี่ยก็ใช้มันนะคะ อ่า เพื่อให้ตัวเองตื่นตัวในการทำงานนะคะ อ่า วัตถุประสงค์ที่สามคือก็ค่อนข้างจะตรงข้ามกับวัตถุประสงค์ที่สองก็คือเป็นการลดความเครียดนะคะ หรือลดความกังวลกระวาย ลดทำให้ลดความหดหู่อะไรทำนองนี้ค่ะนะคะ ก็คือวัตถุประสงค์จะมีสามอย่างและส่วนใหญ่ที่ใช้เนี่ยนะคะ ข้อมูลเขาเนี่ยพบว่าเป็นเดี๋ยวนะคะ เป็น เป็น younger higher education คือเป็นคนที่อายุน้อยนะ ไม่เยอะ แล้วก็มีรายได้สูง มีระดับการศึกษาที่สูง เป็นคนมีครอบครัว แล้วก็มักจะเป็นผู้หญิงค่ะ ส่วนลักษณะอาหาร เขาก็ทำแท่งขึ้นมานะคะ เรียงกันมาสี่ประเภท คือกลุ่มอาหารที่ขายดีนะคะ ที่มีกัญชาผสมก็จะเป็น gummy หรือ candy ก็คือลูกอมขนมที่แบบอมใต้ลิ้นได้อะค่ะ คือมันเอาไปทดแทนการการอมแบบหรือการหยดใต้ลิ้นเนี่ย การอมก็จะเหมือนคล้ายๆกับการหยดใต้ลิ้นเลย อันนี้เลยเป็นที่นิยม แล้วก็อันที่สองก็จะเป็นเหมือนกึ่งขนมอบหรือขนมขบเคี้ยวนะคะ อันที่สามคือตัวช็อกโกแลต แล้วก็อันที่สี่คือเครื่องดื่มนะคะ อ่า ถัดมานะคะ ก็มาดู อันนี้จะเป็นชื่อแบรนด์นะคะ ที่ดังสิบ แบรนด์นะคะ ในท้องตลาด เอามาดู อันนี้เขาจะเอารูปมาให้ดูด้วยว่านะคะ แต่ละแบรนด์เนี่ยแพ็กเกจหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ทีนี้มาดูข้อสรุปด้านขวาก็จะเห็นว่าเขาจะเขียนว่า สารแต่งกลิ่นรสหรือหรือรสชาตินะคะของของลูกอมหรือทอฟฟี่เนี่ยนะคะที่ cannabis เนี่ยนะคะเขา ทำเป็น cannabis candy แล้วเขาชอบกันนะคะ เขาก็บอกว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย ถ้าเราดูเส้นสีฟ้ามันก็คือรส mango คือรส รสมะม่วงเนาะอ่าแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นรส orange รสส้มรองลงมาเป็น grape นะคะรสองุ่น แล้วก็สุดท้ายก็คือรส coconut คือมะพร้าว แต่ว่าถ้าดูในแง่ของการเติบโตนะคะ เขาบอกว่ารสมะพร้าวเนี่ยกระโดดเร็วมากเลยเท่าตัวนะคะ อ่า ก็คือกลิ่นรสมะพร้าวอะค่ะนะคะอ่าทีนี้เรามาดูในแง่ของ dosage นะคะอ่าใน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 ถุงที่เขาซื้อไปอะค่ะนะคะ pack size อะจะมี dosage เท่าไหร่นะคะเขาค่าเฉลี่ยเขาจะซื้อที่ เก้าสิบ กันเยอะมากนะคะ ซึ่งในนั้นไม่ได้ไม่ไม่ได้หมายความว่ามีอ่าทอฟฟี่หรือลูกอมลูกเม็ดเดียวนะคะอ่ามันอาจจะมีแบบ สิบ เม็ดอะค่ะนะคะแล้วเม็ดละ เก้า มิลลิกรัมอย่างเงี้ย คือการที่เขาทำ dosage ตรงเนี้ยนะคะ แล้วผู้บริโภคชอบเพราะว่าเขาคำนวณคำนวณได้ง่ายว่าตัวเองอะ จะทานกี่เม็ดดีต่อวัน แล้วก็เม็ดหนึ่งเนี่ยก็จะรู้ละเม็ดหนึ่งเนี่ยประมาณกี่มิลลิกรัมนะคะ อันนี้ อ่าก็เลยเป็นที่นิยมมากนะคะ ส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะพูดถึง positioning จุดขายอะค่ะ จุดขายที่ พวก candy หรือ gummy ทั้งหลายเนี่ยนิยมนะ ก็จะเป็นจุดขายที่เป็น relax นะคะ ก็คือความผ่อนคลายนะคะอ่าอันที่สองคือหลับ แล้วก็อันที่สามคือลดความเครียดนะคะ ซึ่งเขาเขียนข้อสรุปข้างล่างน่าสนใจตรงนี้ว่า positioning ที่ผู้ประกอบการอเมริกันเนี่ยใช้นะหลังจากลองผิดลองถูกมาแล้วเขาบอกว่าก็มีอยู่สองแบบเท่านั้นแหละ อันหนึ่งก็คือเหมือนกระตุ้นให้ตื่นนะคะ activate นะคะ อีกอันหนึ่งคือ unwind เนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับผ่อนคลายนะคะอ่าเราก็จะเห็นนะคะว่าสามอันแรกนี้ก็จะเป็นผ่อนคลาย อันถัดมาเห็นไหมคะเป็น energy นะคะก็คือทำให้เหมือนตื่นตัวขึ้นมาโฟกัสทำให้มีสมาธิ ส่วน exercise เนี่ยจะแปลออกกำลังกายมันมันก็ตรงตัวไปน่าจะเป็นแบบเหมือนเผาผลาญนะคะ burn แล้วก็ creativity ก็น่าจะเป็น จินตนาการนะคะ เสริมสร้างจินตนาการ ไปดูถัดมาเขาก็จะมีรูปอันนี้เป็นอันดับสองนะคะเมื่อกี้เป็นอันดับหนึ่งก็คือการเป็น gummy หรือเป็นทอฟฟี่เป็น candy นะคะ ทีนี้การแปรรูปรูปแบบการแปรรูปแบบที่สองก็จะเป็นพวกขนมอบ ขนมอบเนี่ยมันมันเป็นตั้งแต่คุกกี้ ขนมปังกรอบอ่าและแม้กระทั่งถั่วนะคะที่เอามาเคลือบ รสชาติต่างๆเนี่ยเขาก็จัดอยู่ในขนมอบด้วยนะคะซึ่งถ้ามอง dosage เนี่ยนะก็จะพบว่าแบบ dosage ที่ คนทานกันทั่วไปก็คือห้ามิลลิกรัมเห็นไหมคะอ่านี่ก็นิยมสุดแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆเขาบอกคนก็เริ่มเหมือนกับกล้ากล้าลองกล้ากินมากขึ้นนะคะก็จะมี dosage เนี่ย <laughs> เยอะๆเลยนะคะที่เพิ่มคืออย่างนี้คนอเมริกันอ่ะมักนิยมอะไรที่เป็น Family Size อะค่ะไม่ว่าเขาทานอะไรคือเขาเขาทานแบบแพ็คยักษ์มากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะแบบ ซื้อเนี่ยค่ะพันมิลลิกรัมแต่ในพันมิลลิกรัมเนี่ยมันอาจจะเป็นซองเล็กๆอยู่ร้อยซองอะไรทำนองนี้ค่ะนะคะเขาก็อาจจะไปซื้อแบ่งทานสักหนึ่งเดือนหรือสักหนึ่งอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่าอันนี้ก็น่าสนใจตัวนี้อาจจะเป็นตัวบอกว่าคนเนี่ยหลังจากที่มันมีการแบบ set dosage ขึ้นมาแล้วอาจจะมีแต่ละชิ้นที่เขาคำนวณได้ง่ายๆเนี่ยเขาก็จะกล้าซื้อมากขึ้นนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูถัดมาก็จะเป็นว่าเอ่อ Top Baked Good นะคะก็คือ เรื่องของอ่าขออนุญาตดูอ๋อก็คือสัดส่วนค่ะก็คือ thc กับ CBD นะเขานิยมทานสัดส่วนที่เท่ากันก็คือหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ thc หนึ่ง CBD หนึ่งอ่ามากที่สุดนะคะอ่าถ้าสัดส่วนหนึ่งต่อสองเนี่ยก็จะแบบมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะคะทีนี้มามองดูว่า flavor หรือการแต่งกลิ่นรสนะคะที่ไปในขนมขบเคี้ยวไม่ว่าจะเป็น ถั่วหรือว่า คุกกี้เขาชอบอะไรเขาก็ชอบช็อกโกแลตนะคะก็ก็ไม่แปลกนะคะคนอเมริกันก็ก็จะค่อนข้าง ชอบช็อกโกแลตอันรองลงมานะคะก็จะเป็นเนยถั่วแล้วก็ น้ำผึ้งอย่างเนี้ยนะคะก็จะเป็นลำดับ นะคะของการแต่งกลิ่นรสขนมขบเคี้ยวนะคะ อ่าขอขอไปดูค่ะอันนี้เป็นอันดับสามนะคะคือช็อกโกแลตละอันนี้คือตัวช็อกโกแลตเลยนะคะไม่ใช่อันเมื่อกี้คือขนมขบเคี้ยวที่แต่งกลิ่นช็อกโกแลตแต่ช็อกโกแลตจัดเป็นอันดับสามที่เอากัญชาเข้าไปใส่ นะคะแล้วก็ได้รับความนิยมนะคะช็อกโกแลตเนี่ยก็จะมีอยู่หลายยี่ห้อมากนะคะแต่ละยี่ห้อนี่ก็จะมีเห็นไหมคะถ้าเราส่องไปก็จะเห็นตัวมิลลิกรัมเนี่ยก็มีร้อยบ้างสองร้อยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะอ่าแต่เขาเขาก็จะทำเป็นอ่าชิ้นเล็กๆที่หักรับประทานได้นะคะ ตัวช็อกโกแลตนะคะ position นะคะ positioning อะค่ะจุดขายก็เป็น relaxation นะคะ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะสูงสุดคือคนมักจะใช้ positioning นี้นะคะ อ่าแต่นะคะ ขออนุญาตนะคะแต่นะคะความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ค่ะว่า อ่ะอันดับสองนะคะเขาเรียกว่า intimacy คือใช้สร้างความสัมพันธ์ คือทานช็อกโกแลตไปแล้วอาจจะทำให้แบบเหมือนกับเออกล้าเปิดใจกล้าพูดนะคะตั้งความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะคะ ตรงนี้ลองไปดูเขาโน้ตน่าสนใจมากเลย เขาบอกว่า thc ช็อกโกแลตเนี่ย นะคะกลายเป็น the most romantic product type นะคะ ก็คือคนมองว่ามันเป็นแบบ เออเป็นขนมสำหรับคู่รักหรือคนที่แบบอยากจะเป็นแฟนหรืออยากจะเปิดใจอยากจะคุยกันนะคะอ่าก็คือเป็นขนมที่ใช้สร้างความสัมพันธ์ intimacy relationship นะคะ เป็น top positioning ที่ตอนนี้กำลังมาแรงที่นั่นนะคะ น่าสนใจมากเลย อ่ะ ทีนี้เราไปดูอันนิดนึงว่าแล้ว dosage นะคะ ปริมาณนะคะของการบริโภคนะคะอ่าเขาเป็นอย่างไรนะคะอ่านะคะเขาก็จะตั้งอ่า dosage เนี่ยนะคะ ขออนุญาตอยู่ด้านขวาก็จะเป็นว่าเออ dosage เอ่อก็คือทำเป็นแพ็ค package size เนี่ยหนึ่งร้อยมิลลิกรัมนะคะหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ เขาทำสีฟ้าไว้แปลว่าเขาบอกว่า เก้าสิบ มิลลิกรัมเนี่ยจะเป็นไซส์ที่ขายดีมากสำหรับช็อกโกแลตนะคะ เออ ก็ ก็ ก็แปลกดี แต่นี่คือเขาหมายถึงใน shelf นะ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ผู้ประกอบการมักจะตั้งที่ร้อย ร้อยมิลลิกรัมนะคะ แต่มาแรงคือ เก้าสิบ นะคะ ทีนี้ถ้ามาดูด้านซ้ายคืออะไร อันนี้เขาก็จะบอกว่า เออ เป็นเรื่อง อ๋อ เขาเป็นเรื่องของการจับคู่ค่ะ จับคู่กลิ่นรสค่ะ ในช็อกโกแลตเนี่ยเขาก็จะเหมือนเราก็ อาจจะทราบมาว่าช็อกโกแลตก็จะมีการแต่งกลิ่นรสถูกไหมคะ ทีนี้เนี่ยกลิ่นรสช็อกโกแลตนะคะ ห้ากลิ่นเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่นิยมมากนะคะ ก็คือบลูเบอรี่ ช็อกโกแลตกลิ่นบลูเบอรี่ช็อกโกแลตเอสเปรสโซ่ ช็อกโกแลตกลิ่นพี peanut butter แล้วก็กลิ่นทอฟฟี่กลิ่นมิ้นท์นะคะ โดยที่ถ้าเรามองกลิ่นมิ้นท์มาแรงสุด นะคะ แต่เขาก็โน้ตข้างๆข้างล่างอะนะคะว่าที่อยู่ในท้องตลาดมากที่สุดเลยนะคะ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ใน shelf เนี่ยก็จะเป็นช็อกโกแลตที่ไม่ได้แต่งกลิ่นอะไรเป็นกลิ่นช็อกโกแลตแท้ๆนะคะ แต่เขาว่าเขาก็เขียนมาว่า นะคะ thc ช็อกโกแลตเนี่ยนะคะก็เป็น มีวิวัฒนาการทางด้านเทคโนโลยี ที่ต่อเนื่องมาตลอดและทำให้นะวันนี้นะคะ thc ช็อกโกแลตเนี่ยอร่อยมากขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อสรุปของเขา นะคะ อ่าโอเคค่ะ ก็หมดแล้วค่ะ วันนี้ก็ เป็นสรุปงานวิจัยนะคะ ก็คงจะได้ข้อมูลไป พิจารณาในการ วางแผนการตลาดไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ